สวัสดีครับมาพบกันอีกเช่นเคยนะครับวิเคราะห์บอลเต็งกับอ่องดีเคอาร์ประจำวันที่ สิบสี่ กรกฎาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับอ่องด้วยนะครับที่ช่อง YouTube ทีเด็ดอ่องดีเคอาร์หรือแฟนเพจเซียนอ่องทีเด็ดทุบโต๊ะอย่าลืมช่วยกัน support อ่องกันด้วยนะครับหากใครต้องการดูบอลสดนะครับภาพระดับ เอช ดี สามารถเข้ามารับชมได้เลยนะครับที่แฟนเพจเซียนอ่องทีเด็ดทุบโต๊ะไลฟ์สดให้ชมกันทุกวันเลยนะครับฟรีนะครับไม่มีค่าใช้จ่ายครับเหมือนเดิมครับถ้าใครอยากเดิมพันบอลก็สามารถ add ไลน์เข้ามาได้เลยนะครับทางเรามีกลุ่มทีเด็ดนำเล่นให้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นบอลสดบอลสเต็ปบอลสูงต่ำครึ่งแรกครึ่งสองแทงแบบเน้นผลกำไรมีแนะนำให้หมดเลยนะครับการันตีรับทรัพย์กันทุกวันอย่างแน่นอนครับหากใครสนใจก็สามารถคลิกลิงก์ปักหมุดหรือ add ไลน์เข้ามาได้เลยนะครับที่ แอท ดี เค อาร์ เก้าหนึ่งหนึ่ง มีแอดนำหน้าด้วยนะครับหากพี่ท่านใดสนใจเข้ากลุ่มก็สามารถเข้ามาร่วมพูดคุยร่วมสนุกกับทางเราได้เลยนะครับในส่วนของค่ำคืนที่ผ่านมานะครับเหตุการณ์ในกลุ่ม วี ไอ พี ของเราเราก็พาบวกบอลสดไปและยังคงพาทางกำไรกันอยู่ตามเช่นเคยนะครับในส่วนคู่บอลที่อ่องจัดให้ก็ไม่แพ้กันนะครับยังคงบวกกันเช่นเคยนะครับหากพี่ๆท่านใดนะครับอยากเข้ากลุ่ม วี ไอ พี ของเราก็สามารถคลิกลิงก์ปักหมุดหรือ add ไลน์เข้ามาได้เลยนะครับที่ แอท ดี เค อาร์ เก้าหนึ่งหนึ่ง ย้ำนะครับ แอท ดี เค อาร์ เก้าหนึ่งหนึ่ง มีแอดนำหน้าด้วยนะครับเข้ากลุ่มฟรีไม่เสียค่าใช้จ่ายนะครับย้ำนะครับไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับก็สวัสดีกันอีกรอบนะครับอย่างเป็นทางการครับวันนี้ก็มีบอลเตะกันค่อนข้างเยอะอยู่นะครับส่วนมากก็จะเป็นบอลลีกเล็กแต่วันนี้ก็มีบอลที่น่าลุ้นอยู่นะครับสายลงทุนห้ามพลาดเลยส่วนบอลยูโร สองพันยี่สิบสี่ นะครับและโคปาอเมริกา สองพันยี่สิบสี่ ก็ลงเตะด้วยนะครับในวันนี้เป็นรอบชิงกันแล้วนะครับวันนี้จะเป็นศึกตัดสินแล้วนะครับว่าใครจะได้ชูถ้วยแชมป์ทั้งสองคู่คงสนุกแน่นอนครับในวันนี้นั้นจะมีลีกไหนกันบ้างที่ทำการลงเตะเรามาดูกันเลยครับวันนี้ครับก็จะมีบอลยูโร สองพันยี่สิบสี่ สวีเดนออสเวนคานฟินแลนด์พรีเมียร์โรมาเนียซูเปอร์ลีกไอร์แลนด์พรีเมียร์ฟินแลนด์ดิวิชั่นสองเจแปนเจลีกดิวิชั่นหนึ่งเจแปนเจลีกดิวิชั่นสองเกาหลีดิวิชั่นหนึ่งมาเลเซียซูเปอร์ลีกสิงคโปร์ลีกบราซิลซีรีบีและโคปาอเมริกา สองพันยี่สิบสี่ นะครับที่คืนนี้จะทำการลงเตะถูกใจสายนักลงทุนอย่างแน่นอนครับรักทีมไหนเชียร์ทีมไหนก็เอาใจช่วยร่วมใจเชียร์กันได้เลยนะครับเช่นเคยครับวันนี้อ่องก็มีคู่บอลที่น่าสนใจอยู่สี่คู่มาฝากกันอีกเช่นเคยนะครับเป็นบอลยูโร สองพันยี่สิบสี่ โคปาอเมริกา สองพันยี่สิบสี่ และสวีเดนออสเวนคานซึ่งในค่ำคืนนี้จะมีคู่ไหนกันบ้างเรามาดูกันเลยครับเรามาเริ่มกันที่คู่แรกเลยนะครับศึกฟุตบอลยูโร สอง พันยี่สิบสี่ รอบชิงชนะเลิศเป็นการพบกันระหว่างทีมชาติสเปนทีมอันดับแปดของโลกพบกับทีมชาติอังกฤษทีมอันดับห้าของโลกลงเตะกันที่สนามโอลิมเปียเบอร์ลินสนามในกรุงเบอร์ลินนะครับลงเตะกันเวลา สองนาฬิกาตามเวลาประเทศไทยนะครับมาดูการพบกันห้านัดหลังสุดของทั้งสองทีมนี้กันนะครับการพบกันของทั้งสองทีมนี้นะครับสเปนก็ชนะมาได้สามครั้งแพ้มาหนึ่งครั้งและเสมอหนึ่งครั้งทางฝั่งอังกฤษก็ชนะมาหนึ่งครั้งแพ้มาสามครั้งและเสมอหนึ่งครั้งนะครับพบกันครั้งล่าสุดครับเมื่อปี สองพันสิบแปด ที่ผ่านมาสเปนก็ชนะมาได้นะครับในรายการยูฟ่าเนชั่นแนลด้วยสกอร์สองประตูต่อหนึ่งนะครับมาดูการทำเงินของทั้งสองทีมครับที่เคยพบกันมาสเปนครับเปิดราคาต่อมาสามครั้งราคาเสมอสองครั้งทำเงินไปได้สามครั้งเสียไปหนึ่งครั้งและเสมออีกหนึ่งครั้งนะครับสกอร์สูงต่ำจบเกมสูงไปสองครั้งต่ำไปสามครั้งนะครับมาดูที่ฟอร์มห้านัดหลังสุดของสเปนกันนะครับฟอร์มห้านัดหลังสุดของสเปนนะครับชนะมาสี่ครั้งและเสมอหนึ่งครั้งครั้งล่าสุดก็เอาชนะฝรั่งเศสมานะครับเมื่อวันที่สิบที่ผ่านมาในรายการนี้ด้วยสกอร์สองประตูต่อหนึ่งนะครับมาดูการทำเงินของสเปนกันนะครับสเปนครับเปิดราคาต่อมาทั้งหมดนะครับห้าครั้งทำเงินไปได้สามครั้งเสียไปหนึ่งครั้งและเสมออีกหนึ่งครั้งสกอร์สูงต่ำจบเกมสูงไปสามต่ำไปสองครั้งนะครับมาดูที่ฟอร์มห้านัดหลังสุดของอังกฤษกันนะครับฟอร์มห้านัดหลังสุดของอังกฤษนะครับชนะมาหนึ่งครั้งและเสมอมาสี่ครั้งครั้งล่าสุดก็เอาชนะเนเธอร์แลนด์มานะครับเมื่อวันที่สิบเอ็ดที่ผ่านมาในรายการนี้ด้วยสกอร์สองประตูต่อหนึ่งมาดูการทำเงินของอังกฤษกันนะครับอังกฤษครับเปิดราคาต่อมาสี่ครั้งราคาเสมอหนึ่งครั้งทำเงินไปได้หนึ่งครั้งเสียไปสี่ครั้งสกอร์สูงต่ำจบเกมสูงไปหนึ่งครั้งต่ำไปหนึ่งครั้งและเสมออีกสามครั้งนะครับคู่นี้ครับคืนนี้เปิดราคามาก่อนไหลที่สเปนต่อปอปอสูงต่ำเปิดมาที่สองลูกนะครับมาดูความพร้อมของทางสเปนกันนะครับสเปนครับลูกทีมของหลุยเดล่าฟูเอนเต้ทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมเลยนะครับในทัวร์นาเมนต์นี้โดยการเก็บชัยมาได้ทั้งหมดมีแค่เกมเดียวเท่านั้นนะครับที่เสมอล่าสุดก็เอาชนะทีมแกร่งอย่างฝรั่งเศสมาได้นะครับอย่างสุดมันเลยสองประตูต่อหนึ่งด้านความพร้อมวันนี้นั้นยังไม่สามารถใช้งานห้องเครื่องตัวเก่งอย่างปรีดีได้นะครับเนื่องจากยังมีอาการบาดเจ็บอยู่ส่วนในรายอื่นครับไม่มีรายงานเข้ามาเพิ่มเติมสามารถเลือกใช้งานได้ทุกคนเลยนะครับคาดว่าวันนี้หลุยส์เฟนเต้น่าจะมาในระบบเดิมจากเกมที่แล้วโดยใช้สามกลางรุกอย่างลามินยามานดานิโอโมและนิโควิลเลียมคอยสร้างสรรค์เกมและสนับสนุนหน้าเป้าอย่างอันบาโลโมราตาที่คืนนี้ต้องออกล่าสกอร์อีกเช่นเคยนะครับเรามาดูความพร้อมของทางอังกฤษกันนะครับอังกฤษครับภายใต้การทำทีมของแกเรธ เซาเกตต้องบอกได้เลยว่าทุลักทุเลจะไม่รอดก็รอดมาได้นะครับและผลงานในทัวร์นาเมนต์นี้ไปทางเสมอซะเยอะเลยนะครับแต่นัดสุดท้ายก็สามารถเอาชนะทีมอย่างฮอลแลนด์มาได้นะครับสองประตูต่อหนึ่งจนเข้ามาถึงในรอบชิงได้สำเร็จนะครับด้านนักเตะความพร้อมวันนี้นั้นไม่มีปัญหาให้กวนใจนะครับสามารถเลือกใช้งานได้ทุกคนเลยคาดว่าวันนี้เซาเกตน่าจะมาในระบบเดิมในเกมที่แล้วนะครับโดยจะวางสองกลางรุกอย่างฟิลโฟเดนและจูดเบลลิงแฮมคอยสนับสนุนหน้าเป้าอย่างเฮริเคนที่คืนนี้ต้องยืนค้ำหน้าเดี่ยวเป็นหน้าเป้าตามเคยนะครับเรามาดูแผนการเล่นของทั้งสองทีมนี้กันนะครับคาดว่าสเปนน่าจะมาในระบบ สี่ สี่ สอง สาม หนึ่ง ผู้รักษาประตูจะเป็นอูไนซีมอนสี่กองหลังใช้เป็นดานิเอลคาบาคาว นาโชเฟอร์นันเดส อามาริกลาป็อก และมาร์คคูคูเรยานะครับสองกลางรับจะใช้เป็นโรนดี้และฟาเบียสหลุยนะครับสามแดนกลางจะใช้เป็นลามินยาเมา ดานิโอโม และนิโควิลเลียมหนึ่งแดนหน้าใช้เป็นอาบาโลมาลาต้านะครับเรามาดูทางฝั่งอังกฤษกันนะครับคาดว่าอังกฤษน่าจะมาในระบบ สาม สี่ สอง หนึ่ง นะครับผู้รักษาประตูจะเป็นจอร์แดนพิกฟอร์ดสามกองหลังใช้เป็นคายวอลเกอร์ จอห์นสโตน และมาร์คเกฮีนะครับสี่แดนกลางใช้บุกาโยซาก้า โคบี้ไมนู ดีแคนไรท์และคีแลนเทปเปียนะครับสองกลางลูกใช้เป็นฟิลโฟเดนและจูดเบลลิงแฮมนะครับหนึ่งแดนหน้าใช้เป็นแฮร์รี่เคนนะครับผมทัศนะบอลครับต้องบอกเลยว่านัดชิงนัดนี้ทั้งสองทีมต้องใส่กันเต็มที่อยู่แล้วนะครับเพราะเป็นการแข่งครั้งเดียวแล้วรู้ผลเลยสเปนที่ฟอร์มตอนนี้ดีสุดๆคงต้องมาแบบบุกอัดเต็มที่อย่างแน่นอนครับตามที่เราได้เห็นมาตั้งแต่เกมก่อนๆนะครับส่วนทางฝั่งอังกฤษคงจะเล่นแบบเน้นผลเหมือนเดิมนะครับแต่ถ้ายังไม่เปลี่ยนแปลงวันนี้สิงโตที่เป็นเจ้าป่าอาจจะโดนกระทิงดุกระแทกเอาก็เป็นไปได้นะครับถ้ามองจากตรงนี้ผลงานที่ผ่านมาสเปนดูดีมีทรงกว่าเยอะครับยิ่งเกมลุกดูดีมีความอันตรายมากๆนะครับถึงอังกฤษจะมีตัวลุกที่ดีเบียดได้แต่ฝืดในเรื่องของการทำเกมช้าและไม่คมเท่าไหร่นะครับเลราคาเปิดมาให้สเปนต่อปปราคานี้อยู่ฝั่งต่อดีที่สุดครับเพราะเกมบุกของสเปนดีกว่าไม่ต้องลุ้นเหนื่อยด้วยการันตีครับสเปนต่อปปราคานี้เต็มเฮรับทรัพย์และรับถ้วยได้เลยครับผมค่อนข้างมั่นใจครับขอไปทางสเปนต่อปปราคานี้เตรียมเฮรับทรัพย์ได้เลยครับเรามาต่อกันที่คู่สองเลยนะครับศึกฟุตบอลโคปาอเมริกา สองพันยี่สิบสี่ รอบชิงชนะเลิศเป็นการพบกันระหว่างทีมชาติอาร์เจนตินาทีมอันดับหนึ่งของโลกพบกับทีมชาติโคลัมเบียทีมอันดับสิบสองของโลกลงเตะกันที่สนามฮาร์ดร็อกสเตเดียมสนามในเมืองไมอามี่การ์เด้นรัฐฟลอริดาลงเตะกันเวลา เจ็ดนาฬิกาตามเวลาประเทศไทยนะครับมาดูการพบกันห้านัดหลังสุดของทั้งสองทีมนี้กันนะครับการพบกันของทั้งสองทีมนี้นะครับอาร์เจนตินาก็ชนะมาได้หนึ่งครั้งแพ้มาหนึ่งครั้งและเสมอสามครั้งทางฝั่งของโคลัมเบียก็ชนะมาหนึ่งครั้งแพ้มาหนึ่งครั้งและเสมอสามครั้งเช่นกันนะครับพบกันครั้งล่าสุดครับเมื่อปี สองพันยี่สิบสอง อาร์เจนตินาก็ชนะไปได้นะครับในรายการบอลโลกรอบคัดเลือกโซนอเมริกาด้วยสกอร์หนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับมาดูการทำเงินของทั้งสองทีมที่เคยพบกันมานะครับอาร์เจนตินาครับเปิดราคาต่อมาสี่ครั้งราคาเสมอหนึ่งครั้งทำเงินไปได้หนึ่งครั้งเสียไปสามครั้งและเสมออีกหนึ่งครั้งสกอร์สูงต่ำจบเกมสูงไปหนึ่งต่ำไปสี่ครั้งนะครับมาดูที่ฟอร์มห้านัดหลังสุดของอาร์เจนตินากันนะครับฟอร์มห้านัดหลังสุดของอาร์เจนตินานะครับชนะมาสี่ครั้งและเสมอหนึ่งครั้งล่าสุดก็ชนะแคนาดามานะครับในรายการนี้เมื่อวันที่สิบที่ผ่านมาด้วยสกอร์สองประตูต่อศูนย์มาดูการทำเงินของอาร์เจนตินากันนะครับอาร์เจนตินาครับเปิดราคาต่อมาทั้งหมดนะครับห้าครั้งทำเงินไปได้สี่ครั้งเสียไปหนึ่งครั้งสกอร์สูงต่ำจบเกมต่ำไปทั้งหมดนะครับห้าครั้งมาดูที่ฟอร์มห้านัดหลังสุดของโคลัมเบียกันนะครับฟอร์มห้านัดหลังสุดของโคลัมเบียนะครับชนะมาสี่ครั้งเสมอมาหนึ่งครั้งล่าสุดก็ชนะอุรุกวัยมานะครับในรายการนี้เมื่อวันที่สิบเอ็ดที่ผ่านมาด้วยสกอร์หนึ่งประตูต่อศูนย์มาดูการทำเงินของโคลัมเบียกันนะครับโคลัมเบียครับเปิดราคาต่อมาสามครั้งราคารองหนึ่งครั้งและราคาเสมอหนึ่งครั้งทำเงินไปได้ทั้งหมดนะครับห้าครั้งสกอร์สูงต่ำจบเกมสูงไปสามต่ำไปสองครั้งนะครับคู่นี้ครับคืนนี้เปิดราคามาก่อนไหลที่อาร์เจนตินาต่อปป สูงต่ำเปิดมาที่ สอง ลูกนะครับมาดูความพร้อมของทางอาร์เจนตินากันนะครับอาร์เจนตินาครับผ่านเข้ารอบมาได้แบบไม่ยากเย็นนักสำหรับทีมแชมป์เก่าหลังเอาชนะแคนาดาไปแบบได้สบายๆเลยนะครับสองประตูต่อศูนย์จึงทำให้วันนี้ลิโอเนล สกาโลนีเทรนเนอร์จะเลือกใช้บริการนักเตะเซตเดิมลงสนามอีกครั้งซึ่งนั้นรวมไปถึงคอนซาโล มอนเทียสแบ็คขวาที่นัดล่าสุดได้รับโอกาสออกสตาร์ทเป็นตัวจริงและทำผลงานได้อย่างดีเลยนะครับน่าจะเบียดนาฮูเอล โมลิน่าตกไปนั่งสำรองอีกครั้งขณะที่เกมลุกจะยังใช้เลโอเนล เมสซี่และฮูเลียน อันวาเรสที่เกมล่าสุดต่างยิงประตูได้ทั้งคู่ควงแขนออกล่าตะข่ายกันอีกเช่นเดิมนะครับมาดูความพร้อมของทางโคลัมเบียกันนะครับโคลัมเบียครับผ่านเข้ารอบมาได้แบบตามเป้าหมายนะครับเนื่องจากลูกทีมของเนเตอร์ลอเรนโซยึดสถิติไร้พ่ายในนามทีมชาติมายาวนานถึง ยี่สิบแปด เกมเข้าไปแล้วแต่ชัยชนะดังกล่าวต้องแลกมาด้วยกับการติดโทษแบนของดานิเอล มูนยอสที่โดนใบแดงโดยตรงและถูกไล่ตะเพิดออกจากสนามไปทำให้วันนี้ซานติอาโก อาริอัสในวัย สามสิบสอง ปีจะได้ลงทำหน้าที่แทนนะครับส่วนที่เหลือไม่มีความจำเป็นที่ต้องเปลี่ยนแปลงแต่อย่างใดเตรียมส่งฮาเมดโรดิเกสยอนโกโดบาและหลุยดิอาร์ตผนึกกำลังเป็นสามประสานในแดนบนตามสเต็ปนะครับเรามาดูแผนการเล่นของทั้งสองทีมนี้กันนะครับคาดว่าอาร์เจนตินาน่าจะมาในระบบ สี่ สี่ สอง ผู้รักษาประตูจะเป็นเอมิเลียโน มาร์ติเนสสี่กองหลังใช้เป็นกอนซาโล มอนเทียส คริสเตียน โรเมโร ลิซานโด มาร์ติเนสและนิโคลัส ตาเกียฟิโกสี่แดนกลางใช้เป็นอังเคล ดิมาเรีย โรดิโก เดปาล เอนโซ ฟอร์นันเดสและอเล็กซิส แม็กอเลเตอร์นะครับสองแดนหน้าใช้เป็นเลโอเนล เมสซี่และจูเนียน อันวาเรสนะครับเรามาดูทางฝั่งโคลัมเบียกันนะครับคาดว่าโคลัมเบียน่าจะมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง ผู้รักษาประตูจะเป็นคามิโล วากาสสี่กองหลังใช้เป็นซานติอาโก อาริอัน เดวิสัน ซานเชส คาร์ลอส คูเอตตาและโยฮัน โมฮิตานะครับสองกลางรับจะใช้เป็นเกยโม บาเรล่าและเจฟเฟอร์สัน เลอมานะครับสามกลางรุกใช้เป็นจอห์น อาเลียส ฮาเมด โรดิเกสและหลุยดิอัสนะครับหนึ่งกองหน้าใช้เป็นจอห์น โกโดบานะครับผมทัศนะบอลครับถือว่าสมศักดิ์ศรีเกมคู่ชิงชนะเลิศเสียจริงๆครับสำหรับคู่นี้เนื่องจากผลงานตั้งแต่รอบแรกและรอบแบ่งกลุ่มโชว์ฟอร์มกันได้แบบโคตรสะเด้าใจเลยนะครับโดยเฉพาะทางฝั่งอาร์เจนตินาทีมแชมป์เก่าที่ฟาดชัยได้ทุกนัดที่ลงเล่นส่วนตัวจึงมองว่าพวกเขามีภาษีข่มอยู่ไม่น้อยเลยนะครับขณะที่โคลัมเบียคู่แข่งเองถ้ามองในแง่ของผลงานถือว่าดูดีกว่าแชมป์เก่าด้วยซ้ำนะครับเพราะล่าสุดพวกเขายึดสถิติไร้พ่ายมายาวนานถึง ยี่สิบแปด นัดเข้าไปแล้วแต่สุดท้ายต้องยอมรับว่าพวกเขามีประสบการณ์ในรอบชิงที่น้อยแบบสุดๆต่างจากอาร์เจนตินานะครับที่ยุคนี้เถลิงคว้าแชมป์เป็นว่าเล่นเลยยังไงซะวันนี้ทัพฟ้าขาวมีลุ้นคว้าแชมป์เป็นสมัยที่สองติดต่อกันล่ะครับการันตีต่ออาร์เจนตินาปปราคานี้นับลูกหนึ่งในเกมได้เลยครับผมค่อนข้างมั่นใจครับขอไปทางอาร์เจนตินาต่อปปราคานี้เตรียมเฮรับทรัพย์ได้เลยครับเรามาต่อกันที่คู่สามเลยนะครับศึกฟุตบอลสวีเดนออสเวนคานเป็นการพบกันระหว่างฮักเคนทีมอันดับสี่ของตารางพบกับเอลบอกทีมอันดับเจ็ดของตารางลงเตะกันที่สนามกัมลาอุนเลวีสนามในเมืองโกเทนเบิร์กลงเตะกันเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีตามเวลาประเทศไทยนะครับมาดูการพบกันห้าครั้งหลังสุดของทั้งสองทีมนี้กันนะครับการพบกันของทั้งสองทีมนี้นะครับฮักเคนก็ชนะไปได้นะครับสองครั้งแพ้มาหนึ่งครั้งและเสมอสองครั้งทางฝั่งของเอลบอกก็ชนะมาหนึ่งครั้งแพ้มาสองครั้งและเสมอสองครั้งพบกันครั้งล่าสุดเมื่อวันที่สิบหกมีนาคมที่ผ่านมาเอลบอกก็ชนะไปได้นะครับในรายการกระชับมิตรด้วยสกอร์สามประตูต่อหนึ่งนะครับมาดูการทำเงินของทั้งสองทีมนี้ครับที่เคยพบกันมาฮักเคนครับเปิดราคาต่อมาสองครั้งราคารองหนึ่งครั้งและราคาเสมอหนึ่งครั้งและไม่เปิดราคาอีกหนึ่งครั้งนะครับทำเงินไปได้สามครั้งเสียไปหนึ่งครั้งสกอร์สูงต่ำจบเกมสูงไปสองต่ำไปสองครั้งนะครับเรามาดูที่ตารางคะแนนกันนะครับฮักเคนครับอยู่ที่อันดับสี่ของตารางมียี่สิบสามแต้มแข่งสิบสี่นัดชนะเจ็ดเสมอสองแพ้ห้าได้ยี่สิบหกเสียยี่สิบสามลูกเป็นเจ้าบ้านเจ็ดนัดชนะสี่เสมอหนึ่งแพ้สองได้สิบหกเสียสิบเอ็ดลูกเป็นทีมเยือนเจ็ดนัดชนะสามเสมอหนึ่งแพ้สามได้สิบเสียสิบสองลูกเอลบอกครับอยู่ที่อันดับเจ็ดของตารางมีสิบเก้าแต้มแข่งสิบสี่นัดชนะหกเสมอหนึ่งแพ้เจ็ดได้ยี่สิบสี่เสียยี่สิบลูกเป็นเจ้าบ้านเจ็ดนัดชนะห้าเสมอหนึ่งแพ้หนึ่งได้สิบเก้าเสียหกลูกเป็นทีมเยือนเจ็ดนัดชนะหนึ่งเสมอศูนย์แพ้หกได้ห้าเสียสิบสี่ลูกนะครับมาดูที่ฟอร์มห้านัดหลังสุดของฮักเคนกันนะครับฟอร์มห้านัดหลังสุดของฮักเคนนะครับชนะมาสามครั้งแพ้มาสองครั้งล่าสุดก็ชนะวัตเทล่า เอส เค เอฟ เค มานะครับในรายการนี้เมื่อวันที่เก้าที่ผ่านมาด้วยสกอร์สองประตูต่อหนึ่งมาดูการทำเงินของฮักเคนกันนะครับฮักเคนครับเปิดราคาต่อมาสองครั้งราคาเสมอหนึ่งครั้งและไม่เปิดราคาอีกสองครั้งทำเงินไปได้สองครั้งเสียไปหนึ่งครั้งสกอร์สูงต่ำจบเกมสูงไปสองครั้งเสมอไปหนึ่งครั้งนะครับมาดูที่ฟอร์มห้านัดหลังสุดของเอลบอกกันนะครับฟอร์มห้านัดหลังสุดของเอลบอกนะครับชนะมาสองครั้งแพ้สองครั้งและเสมอหนึ่งครั้งล่าสุดก็ชนะ เอ พี ปาฟอสมาได้นะครับในรายการนี้เมื่อวันที่สิบสองที่ผ่านมาด้วยสกอร์สามประตูต่อศูนย์มาดูการทำเงินของเอลบอกกันนะครับเอลบอกครับเปิดราคาต่อมาสองครั้งราคารองหนึ่งครั้งและราคาเสมอหนึ่งครั้งและไม่เปิดราคาอีกหนึ่งครั้งนะครับทำเงินไปได้สามครั้งเสียไปหนึ่งครั้งสกอร์สูงต่ำจบเกมสูงไปหนึ่งครั้งต่ำไปหนึ่งครั้งและเสมอสองครั้งนะครับคู่นี้ครับคืนนี้เปิดราคามาก่อนไหลที่ฮักเคนต่อปปสูงต่ำเปิดมาที่สามลูกควบสามลูกครึ่งนะครับมาดูความพร้อมของทางฮักเคนกันนะครับเจ้าถิ่นฮักเคนของกุนซือพลันอานีโจฮันเซนผลงานในลีกช่วงหลังทำได้ดีมากนะครับชนะมาสองเกมติดแล้วส่วนสภาพความพร้อมวันนี้นั้นจะขาดยาขอบบาเลตลอนเซนอีซักบูเบิร์กและนิโคล่าเซเซวิทที่บาดเจ็บหมดสิทธิ์ลงสนามแล้วนะครับแต่ข่าวดีคือจะได้เซอร์ดันฮารุนติกและซิเก้ยันสันฟิตพร้อมช่วยทีมในเกมนี้นะครับด้านการจัดทัพคาดว่าพวกเขาน่าจะมาในระบบ สี่สามสาม โดยที่สามประสานในแดนหน้าจะวางอาร์เมอร์ลายูนี่ซีดานอินูซาและอาลียุสเซฟลงบูในเกมนี้ด้วยนะครับมาดูความพร้อมของทางเอลบอกกันนะครับทางฝั่งของทีมเยือนเอลบอกภายใต้การนำทีมของออสการ์ฮิลเยมาร์ผลงานในลีกห้าเกมหลังสุดพวกเขาคว้าชัยได้สองนัดนะครับส่วนสภาพความพร้อมวันนี้นั้นไม่มีรายงานตัวเจ็บหรือติดโทษแบนใดๆด้านการจัดทัพคาดว่าพวกเขาน่าจะมาในระบบ สามสี่สาม โดยที่สามประสานในแดนหน้าจะใช้อาเมดกาเซมอาเบอร์เซเนลี่และไมเคิลไบดูลงล่าตะข่ายร่วมกันเช่นเดิมนะครับเรามาดูแผนการเล่นของทั้งสองทีมนี้กันนะครับคาดว่าฮักเคนน่าจะมาในระบบ สี่ สาม สาม ผู้รักษาประตูจะเป็นแอนเดียสลินเด้สี่กองหลังใช้วาเกียลุนดาร์ฟีเด็กสันอีแวนฮอปแลนด์มาริอุสโรสและอดัมลุนควีนนะครับผมสามแดนกลางใช้เป็นมิไคลไลกาเจนเซนไซมอนกูสตาฟสันและอามาเน่โลเมโอนะครับสามแดนหน้าใช้เป็นอาร์เมอร์ลายูนี่อาลียูซุปและไซดานอินุซ่านะครับเรามาดูทางฝั่งของเอลบอกกันนะครับคาดว่าเอลบอกน่าจะมาในระบบ สาม สี่ สาม ผู้รักษาประตูจะเป็นอีซักแพตเตอร์สันสามกองหลังจะใช้เซบาสเตียนโฮนเมนกุสตาฟเฮนริกสันและเชอรี่เยกเบ้สีแดงกลางใช้เป็นไซมอนเฮดลันทิโมธีโอมาเบนฟอร์ดซิเนลี่และนิคลาสฮันสามแดนหน้าใช้เป็นอามัดกาซิมไมเคิลไบดูและอาแบซิเนลี่นะครับผมทัศนะบอลครับเจ้าถิ่นฮักเคนพวกเขามีผลงานในบ้านที่ดีเพราะห้าเกมล่าสุดพวกเขาคว้าชัยไปได้สามนัดขณะที่ฝั่งของทีมเยือนเอลบอกฟอร์มนอกบ้านเลวร้ายมากครับไม่ชนะใครมาหกนัดติดแล้วซึ่งทั้งหกนัดนั้นพวกเขาแพ้รวดอีกด้วยนะครับเลราคาเปิดมาให้เจ้าบ้านเป็นฝ่ายต่อปปแนะนำว่าอยู่ฝั่งต่อดีที่สุดครับเพราะฮักเคนได้เปรียบที่เล่นในบ้านและผลงานในบ้านของพวกเขาก็ดูดีด้วยนะครับซึ่งแตกต่างจากฟอร์มนอกบ้านที่เลวร้ายของเอลบอกอย่างชัดเจนนะครับดังนั้นแมตช์นี้มองว่าราคาต่อไม่แพงครับให้อยู่ฝั่งต่อเจ้าถิ่นอย่างฮักเคนดีสุดครับมองว่ามีโอกาสเฮรับทรัพย์มากกว่านะครับผมผมค่อนข้างมั่นใจครับขอไปทางฮักเคนต่อปอปอราคานี้เต็มเฮรับทรัพย์ได้เลยครับเรามาต่อกันที่คู่สี่เลยนะครับศึกฟุตบอลสวีเดนออสเวนคานเป็นการพบกันระหว่างคันมาทีมอันดับสิบสี่ของตารางพบกับบอมมาปอสคาน่าทีมอันดับสิบสองของตารางลงเตะกันที่สนามกู๊ดฟอร์เกลอารีนาสนามของคันมาลงเตะกันเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีตามเวลาประเทศไทยนะครับมาดูการพบกันห้านัดหลังสุดของทั้งสองทีมนี้กันนะครับการพบกันของทั้งสองทีมนี้นะครับคันมาชนะมาหนึ่งครั้งแพ้มาสองครั้งและเสมอไปสองครั้งนะครับทั้งฝั่งของบอมมาปอสคาน่าเขาชนะมาสองครั้งแพ้มาหนึ่งครั้งและเสมอสองครั้งนะครับพบกันครั้งล่าสุดครับเมื่อปี สองพันยี่สิบสาม ที่ผ่านมาคันมาก็เอาชนะไปได้นะครับในรายการนี้ด้วยสกอร์สามประตูต่อสองนะครับมาดูการทำเงินของทั้งสองทีมนี้ครับที่เคยพบกันมาคันมาครับเปิดราคาต่อมาสี่ครั้งราคารองหนึ่งครั้งทำเงินไว้ได้หนึ่งครั้งเสียไปสี่ครั้งสกอร์สูงต่ำจบเกมสูงไปสามครั้งต่ำไปสองครั้งนะครับเรามาดูที่ตารางคะแนนกันนะครับคันมาครับอยู่ที่อันดับสิบสี่ของตารางนะครับมีสิบสามแต้มแข่งสิบสามนัดชนะสี่เสมอหนึ่งแพ้แปดได้สิบเก้าเสียยี่สิบเก้าลูกเป็นเจ้าบ้านหกนัดชนะหนึ่งเสมอหนึ่งแพ้สี่ได้เก้าเสียสิบสามลูกเป็นทีมเยือนเจ็ดนัดชนะสามเสมอศูนย์แพ้สี่ได้สี่เสียสิบลูกนะครับบอมมาปอสคาน่าอยู่ที่อันดับสิบสองของตารางนะครับมีสิบห้าแต้มแข่งสิบสามนัดชนะสามเสมอหกแพ้สี่ได้สิบเก้าเสียยี่สิบสี่ลูกเป็นเจ้าบ้านหกนัดชนะหนึ่งเสมอสามแพ้สองได้เจ็ดเสียสิบสี่ลูกเป็นทีมเยือนเจ็ดนัดชนะสองเสมอสามแพ้สองได้สิบสองเสียไปสิบลูกนะครับมาดูที่ฟอร์มห้านัดหลังสุดของคันมากันนะครับฟอร์มห้านัดหลังสุดของคันมานะครับชนะมาสามครั้งแพ้มาสองครั้งล่าสุดก็เอาชนะ เอ ไอ เค โซนามานะครับในรายการนี้เมื่อวันที่ เจ็ด ที่ผ่านมาด้วยสกอร์สองประตูต่อหนึ่งมาดูการทำเงินของคันมากันนะครับคันมาครับเปิดราคาต่อมาหนึ่งครั้งราคารองหนึ่งครั้งและไม่เปิดราคาสองครั้งทำเงินไปได้หนึ่งครั้งเสียสองครั้งสกอร์สูงต่ำจบเกมสูงไปสามครั้งนะครับมาดูที่ฟอร์มห้านัดหลังสุดของบอมมาปอสคาน่ากันนะครับฟอร์มห้านัดหลังสุดของบอมมาปอสคาน่าครับชนะมาสองครั้งแพ้หนึ่งครั้งและเสมอสองครั้งล่าสุดก็แพ้ให้กับเอลบอกมานะครับในรายการนี้เมื่อวันที่หกที่ผ่านมาด้วยสกอร์สามประตูต่อศูนย์นะครับมาดูการทำเงินของบอมมาปอสคาน่ากันนะครับบอมมาปอสคาน่าครับเปิดราคาต่อมาหนึ่งครั้งราคารองสามครั้งและไม่เปิดราคาหนึ่งครั้งทำเงินไปได้สามครั้งเสียไปหนึ่งครั้งสกอร์สูงต่ำจบเกมสูงไปสองครั้งต่ำไปหนึ่งครั้งและเสมอไปอีกหนึ่งครั้งนะครับคู่นี้ครับคืนนี้เปิดราคามาก่อนไหลที่บอมมาปอสคาน่าต่อเสมอสูงต่ำเปิดมาที่สองลูกครึ่งควบสามนะครับมาดูความพร้อมของทางคันมากันนะครับผลงานของลูกทีมเฮนริกเจนเซ่นผลงานในบ้านดูไม่ค่อยได้เท่าไหร่นะครับแพ้ค่อนข้างเยอะทำได้เก้าลูกเสียไปสิบสามลูกผลงานติดลบแบบสุดๆนะครับด้านความพร้อมวันนี้นั้นจะยังใช้งานตัวเจ็บประจำทีมไม่ได้เช่นเคยนะครับสามคนส่วนที่เหลือไม่มีปัญหาอะไรให้กังวลนะครับคาดว่าคืนนี้น่าจะมาในระบบเดิมจากเกมที่แล้วโดยจะวางสามแดนหน้าอย่างจาคอบแทนสโครปไดโนอิสลาโมวิดและโจนาธานลิงออกล่าสกอร์ตามสเต็ปนะครับมาดูความพร้อมของทางบอมมาปอสคาน่ากันนะครับผลงานของทีมเยือนก็ไม่ต่างจากเจ้าบ้านมากนักนะครับแต่ดีที่แพ้น้อยและไปทางเสมอซะมากกว่าโดยเกมล่าสุดก็แพ้ให้กับเอลบอกมานะครับแบบเละเทะเลยสามประตูต่อศูนย์ด้านนักเตะสภาพความพร้อมวันนี้นั้นก็ยังใช้งานตัวเจ็บยาวสี่คนไม่ได้อีกตามเดิมนะครับส่วนในรายอื่นครับไม่มีรายงานเข้ามาเพิ่มเติมสามารถใช้งานได้ทุกคนนะครับคาดว่าคืนนี้น่าจะจัดตัวผู้เล่นชุดเดิมลงสนามเช่นเคยโดยจะวางสองหน้าเป้าอย่างดาเลโฮอิลานัทและนิโคล่าวาชิตคอยล่าสกอร์เช่นเคยนะครับและใช้สองกองกลางอย่างลุกวิกพิสสันวิมเมอร์โอเดฟันคอยปั้นเกมให้นะครับผมเรามาดูแผนการเล่นของสองทีมนี้กันนะครับคาดว่าคันมาน่าจะมาในระบบ สี่ สาม สาม ผู้รักษาประตูจะเป็นซามูเอลโบลินนะครับสี่กองหลังใช้เป็นเมลเกอร์ฮอร์นเบิร์กลาสเซตล่าวินโอซูจิและอเล็กเกอร์สบักนะครับสามแดนกลางใช้เป็นอับดุลซาลามมากาซี่โรเบิร์ตโกจานี่และไซมอนสแครปนะครับสามแดนหน้าใช้เป็นจาคอบแทนสโครไดโนอิสลาโมวิดและโจนาธานลิงนะครับผมเรามาดูทางฝั่งบอมมาปอสคาน่ากันนะครับคาดว่าบอมมาปอสคาน่าน่าจะมาในระบบ สี่ สี่ สอง ผู้รักษาประตูจะเป็นฟิลิปซีดแครปสี่กองหลังใช้เป็นอเล็กซานเดอร์เจนเซนเอลิกบิยอคันเดอร์อเล็กซานเดอร์อับลาฮัมสันและเฟเดริกคริสเตนเซนนะครับสี่แดนกลางใช้เป็นอเล็กติโมซี่แอนเดอร์สันลุกวิกฟริสสันวิมเมอร์โอเดฟันและอดัมจาคอบเซนนะครับสองแดนหน้าใช้เป็นดาเลโฮอิลานัสและนิโคล่า วาชิตนะครับผมทัศนะบอลครับต้องบอกเลยว่าสองทีมนี้มีผลงานพอๆกันเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นเกมเยือนหรือในบ้านตัวเองแต่วันนี้ทีมเยือนดูมีภาษีจับมากกว่านะครับถึงแม้ว่าเพิ่งจะแพ้แบบเละเทะมานะครับแต่การมาเจอกับทีมที่อยู่ในระดับเดียวกันคิดว่าไม่น่ายากในการเก็บสามแต้มในครั้งนี้นะครับแต่ก็ประมาทไม่ได้ครับเพราะเจ้าบ้านก็มีเท้าเหมือนกันเกมล่าสุดก็เพิ่งเก็บแต้มมาได้ด้วยนะครับผมวันนี้เรทราคาเปิดมาให้ทีมเยือนต่อเสมอบอกเลยราคานี้ไม่น่าเล่นเอาซะเลยครับแต่ถ้าให้เลือกจิ้มจริงๆผมขอไปทางทีมเยือนดีที่สุดครับเพราะจากการพบกันมาเจ้าบ้านไม่เคยเก็บชัยได้จากทีมเยือนเลยนะครับการันตีครับเชียร์ฝั่งทีมเยือนมีลุ้นเฮรับทรัพย์มากกว่าครับผมค่อนข้างมั่นใจครับขอไปทางบอมมาปอสคาน่าต่อเสมอราคานี้เต็มเฮรับทรัพย์ได้เลยครับก็จบไปแล้วนะครับทัศนะบอลและข้อมูลต่างๆของทั้งแปดทีมที่อ่องนำมาฝากในวันนี้สรุปกันเลยนะครับคู่แรกสเปนพบกับอังกฤษคู่นี้ผมให้สเปนต่อปปนะครับคู่นี้ครับวันนี้ออกได้สองหน้าเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นสเปนหรืออังกฤษที่จะชูถ้วยไม่ว่าจะนักเตะหรือคุณภาพต่างๆก็พอๆกันนะครับแต่ถ้าเรื่องของการลงทุนผมยกให้สเปนมีโอกาสทำเงินได้มากกว่าครับเพราะผลงานที่ผ่านๆมาจะเห็นได้เลยสเปนดูมีทรงมากกว่าครับคืนนี้น่าจะเป็นสเปนที่บุกใส่แน่นอนส่วนอังกฤษคงเล่นแบบเน้นสกอร์เช่นเดิมนะครับสกอร์น่าจะ สองหนึ่ง นะครับผมคู่ที่สองอาร์เจนตินาพบกับโคลัมเบียคู่นี้ผมให้อาร์เจนตินาต่อปปนะครับผลงานดีทั้งคู่นะครับตั้งแต่เปิดทัวร์นาเมนต์มาแต่ถ้าพูดถึงคุณภาพนักเตะคงต้องยกให้ทัพฟ้าขาวที่มีดีกว่าอย่างเห็นได้ชัดนะครับประกอบกับนี่เป็นการเข้าชิงครั้งแรกของโคลัมเบียถึงสถิติจะไม่เคยแพ้ใครมาแล้ว ยี่สิบแปด นัดแต่นัดนี้เจอกับทีมแชมป์เก่าคงไม่ง่ายแน่นอนครับการันตีครับอาร์เจนตินายิงไม่ต่ำกว่าสองลูกสกอร์น่าจะ สองศูนย์ นะครับผมคู่ที่สามครับฮักเคนพบกับเอลบอกคู่นี้ผมให้ฮักเคนต่อปปครับเกมในบ้านค่อนข้างแข็งแกร่งเลยนะครับสำหรับฮักเคนและฟอร์มกำลังดีด้วยในตอนนี้วันนี้คงต้อนคู่แข่งได้สบายๆครับส่วนทางทีมเยือนต้องบอกว่าผลงานไม่ค่อยดีเลยนะครับผลงานออกไปเยือนไม่ได้เรื่องอะไรเลยนะครับแพ้หกนัดรวดของเกมเยือนคืนนี้ก็คงไม่แคล้วนับนัดที่เจ็ดได้เลยครับการันตีฮักเคนกดทั้งเกมครับสกอร์น่าจะ สองศูนย์ นะครับคู่ที่สี่ครับคันมาพบกับบอมมาปอสคาน่าคู่นี้ผมให้บอมมาปอสคาน่าต่อเสมอนะครับคู่นี้ครับผลงานพอๆกันครับอันดับตารางก็พอๆกันอีกแต่ทีมเยือนดูมีทรงกว่าถึงแม้จะเพิ่งแพ้มาก็เถอะครับราคาเสมอแบบนี้ไม่น่าเล่นเลยนะครับแต่ถ้าให้เลือกจิ้มสักทีมผมขอไปทางทีมเยือนครับเพราะจากการที่พบกันมาเจ้าบ้านไม่เคยชนะได้เลยนะครับสกอร์น่าจะ หนึ่งศูนย์ นะครับผมเป็นยังไงกันบ้างครับสี่คู่ที่ออกนำมาฝากในวันนี้ถ้าชอบก็ตามได้นะครับไม่ชอบก็ส่วนได้ไม่ว่ากันหากใครอยากได้ทีเด็ดเพิ่มเติมเป็นบอลสดบอลสเต็ปก็สามารถแอดไลน์เข้ามาได้เลยนะครับที่ แอท ดี เค อาร์ เก้าหนึ่งหนึ่ง มีแอดนำหน้าด้วยนะครับตอนนี้ครับทางเราก็มีโปรโมชั่นเอาใจสายบอลยูโรและโคปาอเมริกา สองพันยี่สิบสี่ ด้วยนะครับฝากสามร้อยรับฟรีแก้วเยติลาย Edition ยูโร สอง องพันยี่สิบสี่ ฝาก ห้าร้อย รับทันทีเสื้อบอลยูโรสามารถเลือกทีมที่ชอบได้รักทีมไหนชอบทีมไหนก็เลือกได้เลยนะครับฝาก หนึ่งพัน รับทันทีกระเป๋าแบรนด์ดังหรือเสื้อแจ็คเก็ตเท่ๆสามารถเลือกรับได้เลยนะครับสายกลุ่ม วี ไอ พี เติมต่อเนื่องครบ สี่พัน รับไปเลยนะครับกระเป๋าแบรนด์เนมโค้ชแบรนด์ดังจากฝรั่งเศสและโปรโมชั่นอื่นๆอีกมากมายอย่าลืมเข้ามาร่วมสนุกกับทางเรานะครับ ยูฟ่า ทู ยู ชื่อนี้การันตีเรื่องของกีฬาครับหากสนใจคลิกลิงก์ปักหมุดหรือแอดไลน์เข้ามาได้เลยนะครับหากใครสมัครแล้วไม่รู้รหัสผ่านไม่มีข้อความเข้าหรือมีปัญหาในด้านใดสามารถทักไลน์มาได้เลยนะครับทางเรามีน้องๆแอดมินที่น่ารักคอยให้บริการอยู่ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับสุดท้ายนี้ครับผมขอฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับอ่องด้วยนะครับที่ช่อง YouTube ทีเด็ดอ่องดีเคอาร์หรือแฟนเพจเซียนอ่องทีเด็ดทุบโต๊ะและขอให้ทุกคนโชคดีร่ำรวยกันทั่วหน้าเลยนะครับค่ำคืนนี้สวัสดีครับ